สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง YouTube NADET Center นะครับ วันนี้ครับหลังจากที่เราติดตั้งปั๊มโจได สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ วันนี้แดดเพิ่งออกมานะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะครับปั๊มตัว สองพันสองร้อย วัตต์นะครับว่า
สนับสนุนโดย เหล็กลากรถไม่ต้องขับประคอง NADET Center ศูนย์ แปด สี่ แปด สาม หนึ่ง หก สี่ สี่ สี่
จะมีน้ำขึ้นมาประมาณไหนนะครับ ตัวนี้เป็น สองพันสองร้อย วัตต์ สี่นิ้วนะครับ สี่นิ้วนะครับ ใช้แผง แปด แผงถึง สิบ แผงนะครับ แปดถึงสิบ แผงนะครับ ตัวนี้จะเป็นผมจะใช้แค่ แปด แผงนะครับ เนี่ยครับ จะเป็น จะเป็นชุดกันขโมยนะครับ กันขโมยนะครับ มีกรงล็อกนะครับ แล้วก็มี มีกระโหลกครับ มีท่อดูด กระโหลกจะลงไปในน้ำนะครับ ตอนนี้จะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ เป็นห้วยนะครับ ดูดเท่าไหร่ก็ไม่มีหมดนะครับ นี่เป็นท่อดูดแบบสี่นิ้วนะครับ ท่อดูดแบบสี่นิ้วนะครับ เนี่ยครับ ปั๊ม ปั๊มของเราก็จะเป็น โจไดครับ โจไดครับ เนี่ยดูสเปคครับ เนี่ยครับ ตอนนี้แดดออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ ปั๊มก็ยังทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบนะครับ ว่ารอบได้ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยครับ หนึ่งพันแปดร้อย รอบนะครับ นะครับ แดดออกมาก ปั๊มก็จะทำงาน มากนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับ มีรับประกันหนึ่งปีจากโจไดนะครับ เป็นปั๊มหอยโข่ง ขนาดสี่นิ้วนะครับ เข้าออกสี่นิ้วนะครับ สองพันสองร้อย วัตต์นะครับ ตอนนี้วัตต์จะอยู่ที่ เดี๋ยวผมเช็คดูนะครับ โวลต์จะมาที่สองร้อยสิบเก้าโวลต์นะครับ เอ่อสองร้อยยี่สิบสองแล้วครับ แดดจัดนะครับ นี่แดดจัดครับ นี่แอมป์นะครับ แอมป์มาอยู่ที่หกแอมป์นะครับ ตัวนี้จะเป็นวัตต์นะครับ วัตต์จะมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ห้าร้อยแปด นะครับ ยังไม่ถึง สองพันสองร้อย นะครับ เพราะว่าแผงใช้แค่แปดแผงนะครับ แผงใช้แค่แปดแผงนะครับ ตัวนี้ตัวนี้รอบนะครับ จะขึ้นมาที่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ ตัวนี้แดดวันนี้แดดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แดดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นรุ่นที่น่าใช้นะครับ ได้น้ำประมาณ หกหมื่น ลิตรนะครับ หกสิบ คิวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำนะครับ เนื่องจากว่าทาง เจ้าภาพนะครับ มีสระอยู่ห่างจากหนองน้ำประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ก็เลยฝังท่อ แปด นิ้วไว้นะครับ ฝังท่อ แปด นิ้วไว้นะครับ แล้วก็ดูดจาก สี่ นิ้วครับ ดูดลงในท่อ แปด นิ้วนะครับ นะครับ ไม่ไม่ได้ดันนะครับ ไม่ได้ใช้ระบบดันนะครับ ดูดดูดลงเฉยๆครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำครับ นี่ครับ น้ำเต็มท่อเลยครับ ท่อ สี่ นิ้วนะครับ น้ำเต็มท่อนะครับ นะครับ น้ำเต็มท่อนะครับ ตัวนี้ไว้กรอกน้ำนะครับ เวลา กระโหลกมีปัญหา มีอะไรไปอุดตันแล้วน้ำไม่เก็บครับ ตัวนี้ไว้กรอกน้ำนะครับ ตัวเก่าจะเป็นสองนิ้วนะครับ โจไดเหมือนกันนะครับ ตัวเก่าจะเป็นสองนิ้ว เนี่ยครับ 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 ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นปั๊มนะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มนะครับ นี่จะเป็นปั๊มนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อ ท่อน้ำออกนะครับ เนี่ยครับ ลง ลงเข้าในท่อนี้นะครับ เนี่ยครับ ท่อนี้ ท่อนี้จะแปด แปดนิ้วนะครับ ส่วนท่อนี้สี่นิ้วนะครับ ตัวนี้สี่นิ้วครับ ตัวนี้จะเป็นระบบของปั๊มเดิมครับ ปั๊มเดิมจะเป็นสองนิ้วนะครับ นะครับ ปั๊มโจไดครับ แรงมากครับ เหมาะกับ เหมาะกับคนที่จะเอาไปใช้งานแบบน้ำมากนะครับ ต้องการน้ำแบบมากๆนะครับ นี่ก็เป็นระบบป้องกัน ป้องกันขโมยนะครับ ถ้าขโมยจริงๆก็ได้ครับ แต่ว่าจะยากหน่อยนะครับ นะฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ คลิปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ